ตอนนี้ก็คือลงมาลุยเรื่องการแสดงแบบเต็มตัวแล้วครับผมกำลังจะเปิดกล้องอีก 2 เรื่องครับผมภายในเดือนนี้แล้วก็เดี๋ยวมี on air เร็วๆนี้นะครับ Coin Digger เกมศูนย์เหรียญครับที่ Prime Video นะครับผม
มันกลับมารอบนี้มันต้องเคาะสนิมอะไรเยอะไหมหรือว่าได้เลย
คือช่วงปีที่แล้วมีถ่ายเรื่อง Coin Digger เนี่ยแหละครับกับ รักสุดใจยายตัวแสบนะครับของทางช่อง 3 ก็รู้สึกว่าพอกลับมาก็เคาะสนิมแป๊บนึงแล้วก็เริ่ม flow แล้วครับช่วงหลังๆก็คิดว่าเดือนหน้าเปิดอีก 2 เรื่องคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับบทบาทอะไรแบบว่าพอจะแบบแง้มๆได้ไหมที่แบบรู้สึกว่ามันยากสุดตอนนี้ระหว่างตอนเนี้ย
ตอนนี้นะครับมีบทของที่เล่นกับพี่นนกุลกับพี่ชาคริตแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายเลยครับของทาง True CJ ครับเป็น รีเมคจากทางเกาหลีครับแต่ว่าเรื่องอะไรยังบอกไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนหลายๆคนเคยดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบ top 10 ของซีรีส์เกาหลีเลยครับ
อันนี้ที่เราจะ on air นี่มันในรอบกี่ปีนะที่หายไปเลยอ่ะ
จริงๆเพิ่ง on ของทางช่อง 3 ไปครับผมเป็นละครเนาะแต่ว่าซีรีส์นี่คือกลับมาในล่าสุดน่าจะเป็น Blackout ครับของทางนาดาวกับตัว Great Man Academy
ครับผมโอเคแล้วเรื่องเอาเรื่องความรักบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างฮะกี่ปีแล้ว
ครับ 4 ปีครับก็แฮปปี้ปกติครับกับชวะดีครับ
ยังมีอะไรต้องปรับต้องจูนอยู่ไหมครับหรือว่า
ก็จริงๆก็เหมือนรู้กันทุกเรื่องแล้วฮะก็ไม่มีอะไรต้องปรับ
มันเราคบกันนานขนาดนี้แล้วมันมีมองไกลถึงขั้นแบบแต่งงานอะไรอย่างนี้เลยไหม
ยังไม่ได้มองไปถึงขั้นนั้นเลยฮะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าตอนนี้ก็แฮปปี้กับ
อืม
สถานะหรือว่าแบบ การใช้ชีวิตการทำงานต่างๆก็ค่อนข้างดีครับ